กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อเนาะ พบช่องของบ่าวต้ารอบสวยๆ พี่น้องเอ้ย ว้าย นึกว่าทหารลาวมาดำนา <coughs> บ่แม่นเด้อนี่ เสื้อทหารซื่อๆ เขาเจ้าเอาให้อันนี้ เลยใส่มาดำนาซะ เขาเจ้าเอาให้หลายปีแล้วแหละ 3-4 ปีว่าจัก มื้อนี้ลุยดำนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ลุยถอนกล้า ลุยดำนาทั้งวันมื้อนี้ ได้กล้า 360 มัด ส่ำสิพากันดำ ดำเบิดมื้อ จักสิฮอด 200 หรือบ่ กล้าเฮาก็จักสิเบิดฮอด 200 หรือบ่ ลุยลุยมื้อนี้ ไผใจดีก็มุดจอมาซอยแหน่เด้อเนาะ ดำนาวันสุดท้าย วันสุดท้ายของนาท่ง ท่งแรกของแม่ตาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิแล้วคาบเช้าหรือคาบแลงแหละ ต้องมาลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิแล้วคาบเช้าหรือบ่ เพราะยังก็หลายเติบอยู่ ยังหลายไฮ่เติบ กินหากะปั้นข้าวเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย ไปได เติมพลังแล้ว พร้อมลุยบ่
พร้อมลุย
โอ้ พร้อมลุยพุ้นน่ะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
พร้อมลุยพี่น้องเอ้ย แม่ตาหาบข้าวลงมาสู่ลูกกินอยู่นาพุ้นน่ะ
สบายดีพี่น้อง
ดำนามื้อสุดท้ายมื้อนี้ ดีใจบ่น้องคิด ดีใจบ่ นาเฮาสิแล้วแหละ
จัก
ฮะ ยังจักอยู่บ่ล่ะ
ยังบ่แล้ว จักสิแล้ว
ยังบ่แล้ว นาท่งแรกนี่แล้วมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าอาจสิเป็นรอบแลงบ่จัก ยังหลายไฮ่เติบ
หรือว่าแล้วมื้อนี้ แต่แม่ตายังเลาะป้อนข้าวหั้นนะ
ยังอยู่จักไฮ่ก็ 10 ไฮ่ใช่บ่
เลาะป้อนข้าวตามทุ่งนา
บ่แม่น ยังแต่ 10 ไฮ่
ยัง 10 ไฮ่
ปาด 10 ไฮ่นี่ต้องรอบแลงพุ้นล่ะเพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย รอบเช้านี่สิได้อยู่ประมาณ 5-6 ไฮ่ เพื่อรอบแลงอีก น้องมิตรเตรียมสิไปคาดแล้วทางนั้น นะ สิเลาะให้เบิ่งว่านาเฮายังหลายปานใดเนาะ มื้อนี้อาจสิลุยให้แล้ว บ่แล้วก็ต้องลุยให้แล้วจนค่ำจนมืดพุ้นแหละ ไป พร้อมลุยเด้อบาดนี้ เตรียมคาดนาแล้วซั่นน่ะ ตึนๆๆๆ ขึ้นเลย บ่าวต้าไถนาไว้ก่อนสิกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย เด้นาเฮาก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย ยังแต่ไฮ่อีเถง ยังแต่ไฮ่ใหญ่ๆ โล่งๆ ป๊าดโธ่ ดีแต่น้ำนาเฮาบ่เบิดก่อน น้ำนาเฮายังหลายอยู่ ยังอยู่ 10 ไฮ่พี่น้องเอ้ย ไผใจดีก็มุดจอมาซอยแหน่เด้อเนาะ ดำนามื้อสุดท้ายของท่งนี้เด้อพี่น้อง ยังอีกสองท่ง โอ้ย มื้ออื่นอาจสิโตนนาของบ่าวต้า บ่าวต้าไปขอเฮ็ดลงทุนเอานาอ้ายพี่น้องเอ้ย พอได้เป็นทุนเลี้ยงหนูน้อยปาร์ตี้อะไรพี่น้อง ซื้อหนอกซื้อนมซื้อหลายสิ่งหลายแนวแล้วเนาะ น้องมิตรเตรียมคาดมาสู่กันดำเลย นาท่งนี้เฮาก็ว้า ท่งอีเถงเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ท่งว้า ปาด ท่งนาของแม่ตาจำนวนอยู่ 8 ไร่อยู่ก็ บ่แม่น 8 ไร่พี่น้องเอ้ย จำนวนอยู่ 16 ไร่นาท่งนี้ 4 เฮกตาร์ทางลาว เฮาก็สู้กันเองพี่น้องเอ้ย เฉพาะครอบครัวเฮา แบบบ่ได้จ้างคนอีกนะ นาท่งนี้ก็ดำนาอยู่ 10 กว่ามื้อ 12 13 มื้อ กะมาฮอดมื้อนี้ก็ใกล้สำเร็จแล้ว ก็โอ้ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบรรยากาศดีเจ้า แดดขนาดพี่น้อง โอ้ย จะไหวกันไหมครอบครัวคนขยันเรา นี่รถยู้กล้าของเฮา นี่เป็นรถแดง รถยู้กล้ายู้ปูน เฮาเอามาไว้ยู้กล้าพี่น้อง น้องมิดเตรียมคาดละบาด นาไฮ่เทง เฮาลงมารอบเช้าได้นา 2 ไฮ่พี่น้อง เฮาบ่ได้ไถนาไว้ มันก็เลยได้มาไถนา แล้วมันก็เลยซ้าแหน่ แต่ 2 ไฮ่ ไฮ่ลุ่มน่ะไฮ่ยาว ไฮ่นี่ไฮ่ใหญ่อยู่ ป๊าด เฮาบ่ได้จ้างคนงาน เฮาก็ลุยกันเองพี่น้อง ป๊าด นาไฮ่ใหญ่ ไฮ่นี่ ไฮ่อีเถงเลย โอ้ย ไผใจดีก็มุดจอมาซ่อยแหน่เด้อ ถือคันฮ่มมานำ แดดขนาดมื้อนี้ แจ๊แจ้งเลย แต่ละมื้อก็อยู่แต่กับท่งไฮ่ท่งนา แต่ละมื้อก็อยู่แต่กับท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตของลูกชาวนาของเฮา ดีใจกันทั้งครอบครัว นาท่งแรกใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังมีอีกท่งหนึ่ง ท่งหนึ่งนะ เคิ่งของท่งนี้เนาะ มันบ่หลายปานใดท่งหนึ่งนะ ท่งที่ 2 โตนั้น ท่งที่ 3 นี่ส่ำท่งนี้ ท่งที่เฮาดำอยู่ 10 กว่ามื้อนี่พี่น้อง โอ้ย ต้องลุยต้องสู้ บ่ไหวก็ให้ไหวเนาะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ยังดำอยู่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็ยังดำเพือบๆอยู่ นาใกล้ก็ยังดำ ไถผู้คาดคือเก่า เปลี่ยนกันกับอ้าย ไผเมื่อยก็เปลี่ยนกัน เพิ่นก็ลุยของเพิ่น รถไถเฮาก็บุกเพราะรถไถเฮา โอ้ รถเฒ่าแล้วก็ยังพากันลุยเสย รถไถก็สบายมาก เพิ่มคันเร่ง เพิ่มคันเร่ง มันบ่ทันคนดำแล้วพี่น้องเอ้ย รถไถก็ผู้คาดก็บ่ทันผู้ดำแล้ว คาดซ้าโพด <laughs> ค่อยเฮ็ดไปตามแฮงเฮาพี่น้องเอ้ย ค่อยไปเดี๋ยวมันก็แล้วเอง แต่ว่าท่งนี้นะแล้วมื้อนี้ มื้ออื่นก็ต้นอีกท่งหนึ่ง ท่งที่ 2 ท่งของบ่าวต้ามื้ออื่น เอ้ย แล้วแล้วบาดนี้ พร้อมลุย พร้อมลุย มาเด้อ มาเด้อ ไผใจดีก็มุดจอมาซ่อยแหน่ พร้อมลุยเลยพี่น้องบาดนี้ น้องนิดน้องคิดมาแล้ว สาวมิวเตรียมปักหน้านาลงไปแล้วบาดนี้ ป๊าด มีแต่ผู้ดำนาไวๆพี่น้องเอ้ย ไวแบบนี้ไปไสเขาก็จ้าง วันละ 20 บาท เว้าหยอกน้องคิดพี่น้อง น้องคิดละท้อ น้องคิดละท้อ ปีนี้เฮาบ่ได้ไปรับจ้างซ้ำเนาะน้องคิดเนาะ นาเฮายังบ่ทันละแล้ว แต่ละปีได้ไปรับจ้าง แต่ว่าปีนี้นาบ่ทันแล้วก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย น้องมิตรเพิ่นคาดนาแล้วเพิ่นก็ไปลงคลิปเพิ่นต่อ แม่ต้าไปไสเกาะ ไปเอาเสียมมาก่นหน่อไม้ โอ้ มีหน่อไม้ไร่อยู่ในป่าแล้วพี่น้อง ในสวนมีหน่อไม้ไร่ในสวน เพิ่นสิเอามาแกงเที่ยงพุ่นน่ะ ป๊าด มื้อนี้แดดแจ้แดดแจ้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย โธ่ น้องคิด แดดจนบ่มีก้อนเมฆน้องคิดเอ้ย โพดโพเนาะ โพดโพอีหลี เขาเจ้าละไปหาเที่ยวแล้ว เฮาดำนายังบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> โพดโพอีหลีได้ฮานี่เนาะ แม่น ถึงดำนาแล้วเฮาก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง คัวมันสำปะหลังอีกคือเก่า ไผใจดีก็มุดจอมาซ่อยครอบครัวคนขยันเฮาแหน่เด้อ แล้วมาซ่อยน้องๆแหน่ ไปได้น้องคิดดีใจบ่มื้อนี้ ดำนาสิแล้วท่งแรกละ ดีใจเพิ่นว่า แต่ยังอีกสองท่งรอถ่าเฮาอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องได้เร่งมือ แล้วท่งนี้ก็ได้โตนอีกท่งหนึ่ง เดี๋ยวซ่อยน้องคิดดำนาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิไห้นะ บ่มาจักเทื่อเพิ่นว่า ไฮ่เถิงไฮ่ที่ 3 ของเฮาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ป๊าด ไฮ่บักใหญ่ พากันลุยซ่อยกันจนแล้วพี่น้องเอ้ย น้องวิทย์ไถคาดไฮ่นั่นแล้วอีกแล้ว โอ้ย ไวอีหลี ทีมงานเฮา งานร้อย งานร้อย จวดจวด แดดก็พอแดดพี่น้องเอ้ย แบบนี้สิไหวกันอยู่บ่ แบบนี้ สิมาแดดกะโพดกะโพแท้ โพดโพว่าแดดมื้อนี้นะ แทบสิบ่มีหมุดเลยนะ ขี้เมฆก็คือว่าหลายอยู่ แต่ก็ว่ามันไหลปบเบิด แน่ หากะมุดแน่บาดนี้ หากะเว้าสุด
มันแดดแฮง เมฆเอาบ่อยู่
แม่น ก้อนเมฆก็ยังเอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ย โพดโพว่าแดดเนาะ น้องคิดมื้อนี้เนาะ มื้อวานนี่ก็แดดแฮง มื้อวานนี่ก็ ดีใจนาท่งนี้สิแล้วแหละบาดนี้ โอ้ย ท่งใหญ่บาดนี้ โตนท่งน้อย โตนท่งน้อยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ท่งน้อยแล้วยังท่งใหญ่อีก แฮงก็ใหญ่ สูสีส่ำกับนาแม่ต้า คันบ่หลายกว่าอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้องคิด ต้องสู้นะ สู้ๆ <laughs> ต้องดำด้วยนะ นาไฮ่นี้คาดขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เร่งมือ เร่งมือ นี่ไปเอาก้ามาเสิร์ฟเพิ่นก่อน ก้าสิเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิ
เทื่อละ 30 40.
แม่น
30
ดำไฮ่นี่แล้วก็ลุยอีกสองไฮ่ใกล้กัน โอ้ ก้าเฮาก็เบิดไปหลายสิบมัดเติบพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เบิดฮอด 100 ซ้ำ ยังหลายเติบเบิ่งแหน่ น้องๆ น้องนิดมาตัดหางแต่เช้าๆ พี่น้อง บ่าวต้าเป็นคนมาเอาก้า ผลัดกันเอา เพราะว่าย่างไกลเติบพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกัน พี่น้อง การเรียงก้าของบ่าวต้าใส่รถพ่วงซาเล้ง รถเข็นนี่ 70 มัดพี่น้องเอ้ย เบาๆ 70 มัด บกไปในตะกร้าหลายเติบพี่น้อง ยังอีกหลายเติบ โอ้ย เหมาเบิดมื้อก็ยังบ่เบิดมื้อนี้ มื้ออื่นจั่งได้ดำอีก ปะ เดี๋ยวเฮาสิยู้ก้าไปให้ทีมงานดำนาเฮา เด้ก็บ่ไกลปานใดพี่น้องเด้ แนมเห็นแวบๆ แต่ก็ยู้ไปนี่ โห เส้นทางลำบากเติบ สู้ๆ จั่งใดก็ขอกำลังแฮงเชียร์แฮงใจจาก FC แหน่เด้อเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้อง ทีมงานเฮาลุยกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าสิเหมาจน 12 โมงจั่งสิขึ้นเนาะ เพราะมันจั่งสิได้แล้วไวพี่น้องเอ้ย นาเฮาก็ยังบ่หลายไฮ่ปานใด น้องมิตรก็เร่งมือไถทางนั้น ทึนทัน ทึนทัน ทึนทันก็ว่าซั่น โอ้ย น้องคิด อู้ สิไปไส ไปไสหนู ไปเอาก้า โอ้ น้องคิดสิไปเอาก้า ก้าเบิดเลยพี่น้อง เหลือก้ามัดเดียว ลุยซอยกันให้มันแล้วไฮ่นี่ โอ้ย พื้นว่าซั่น สิแล้วนาท่งนี้แหละพี่น้องเอ้ย ดีใจ เพราะว่าท่งนี้เป็นท่งใหญ่อีหลี เฮาดำมาหลายมื้อแล้ว ดำมาจักมื้อก็แม่ เฮาดำนามานี่
12 13 มื้อ
13 มื้อนี้บ่ โอ้ ดำนา 13 มื้อแล้ว ท่งบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ที่ทางพี้ก็ยังมีอีก ไฮ่นาเฮาก็ มันเป็นแบบคล้ายๆ หมากน้ำเต้าแหละพี่น้องเอ้ย ฮูปหมากน้ำเต้าคักปานหยัง เจ้ยก็ไปใส่เฮือนน้องมิตรพู้น คล้ายๆ หมากน้ำเต้าไปเลยนาแม่ตาน่ะ มันปุ้งทางกลาง มา มา หิ้วมา น้องคิดหิ้วมา มันสิได้แล้วไวหนู เร่งมือ เร่งมือ น้องคิด น้องคิด เฮ็ดท่าดีใจให้เบิ่งดูหา สิแล้วนาช่วงนี้อะ เฮ็ดจั่งใด เย้ ไชโย น้องคิดดีใจว่าไชโยพุ้นล่ะ มานี่สิได้ขออำลาพาจากเด้อพี่น้อง สิได้ไปซอยน้องคิดดำนาก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้แล้วไวๆ สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ ขอขอบใจทุกคนที่ส่งกำลังใจให้เด้อ สบายดี